สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้มาทำแกงเขียวหวานจ้า ก่อนอื่นเราก็ผัดพริกแกงก่อนนะคะ จากนั้นดิฉันก็เอาน้ำล้างครก ใส่ลงไปก่อนค่ะ ดิฉันใช้ พริกแกงผัดกับผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเขากะทิเป็นกะทิกระป๋องจ้าเพื่อนๆ จากนั้นดิฉันก็จะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นกะทิกระป๋องค่ะ เราก็ ใส่เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้เขาละลายให้หมดนะคะ เรารอให้น้ำแกงเดือดก่อนนะคะ หลังน้ำแกงเขาเริ่มเดือด ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดิฉันตำพริกพริกสด เอ่อ พริกขี้หนูเขียวใส่ลงไปด้วยค่ะ กลัวไม่เผ็ดพอจ้า น้ำเริ่มเดือดเราก็ ใส่ ลูกชิ้นหมูไปเลยค่ะ แกงใส่ลูกชิ้นหมูค่ะ เขียวหวาน หมูค่ะ เสร็จแล้วเราจะรอให้ น้ำแกงเดือดอีกทีนะคะ จากนั้นเรามาปรุงกันเลยค่ะ เราดิฉันจะใส่น้ำตาลปึกไปไป ก้อนหนึ่งก้อนเล็กๆนะคะ ประมาณ เอ่อหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วพอน้ำเดือดเราก็จะใส่ผักไปเลยจ้า ก็ ก็จะมีผักตามที่เราชอบเลยค่ะ มี หน่อไม้มะเขือ ถั่วฝักยาวดิฉันชอบมิ เพราะว่าเรามีผักยังไงก็ใส่ไปได้จ้าเพื่อนๆ ดิฉันใส่ใส่ผักตามชอบจ้ะ เรามีผักอะไรก็ทำตามนั้นได้จ้า อันนี้สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ วันนี้ใบโหระพาก็ไม่มีค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปตลาดจ้า เราก็จะใส่แค่ใบมะกรูดลงไปค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะทานกับขนมเส้นจ้า จากนั้นเราก็จะใส่ใบมะกรูดไปเลยจ้า ขาดไม่ได้ผงนัวจ้า จากนั้นเราก็จะชิมเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ดิฉันจะชิมก่อนค่ะ พอดีมาก โอ้แซ่บสุดๆ เราเห็นว่ามะเขือสุกแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ ดิฉันพอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมะเขือจะเละจ้ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานลูกชิ้นหมูค่ะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า